คำถามการใช้โปรแกรม Word ถามว่าในเอกสารถ้าอยากให้มีหัวกระดาษเพียงแค่หน้าเดียวแล้วหน้าต่อไปไม่มีทำยังไงไปดูกันเลยค่ะคำตอบของคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคของการแบ่งหน้ากระดาษเข้ามาช่วยนะคะ ไปดูวิธีทำค่ะ ตัวอย่างโค้ชได้ใส่ชื่อ coachnureeya ลงไปในหัวกระดาษทุกหน้าเลยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นเป็นตัวอย่างเนาะเรามาดับเบิลคลิกตรงหัวกระดาษนะคะ เพื่อดูหัวกระดาษนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ทุกหน้าจะใช้หัวกระดาษเดียวกัน ทีนี้ค่ะ เราปิดจากโหมดนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาเมาส์ไปวางไว้บนบรรทัดสุดท้ายของหน้าแรกนะคะ แล้วก็ไปตรงแถบเค้าโครงหน้ากระดาษ เลือกตัวแบ่งนะคะ แล้วก็เลือกหน้าถัดไปดับเบิลคลิกตรงหัวกระดาษอีกครั้ง จะเห็นว่าหน้า 1 และหน้า 2 นะคะ มีการใช้หัวกระดาษคนละส่วนกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่ 1 และอันนี้เป็นส่วนที่ 2 ไปที่แท็บออกแบบ แล้วก็สังเกตตรงเมนูลิงก์ไปก่อนหน้านะคะ คลิกให้สีฟ้าหายไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลบหัวกระดาษของหน้าที่ 2 แบบนี้ค่ะ แล้วก็ออกจากโหมดนี้นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราขึ้นไปดูหน้าแรกนะคะ มีแค่หน้าเดียวและที่มีหัวกระดาษ